1 2 3 4 5พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะ ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับกำลังจะร่วมกัน ยกนะครับ พระพุทธรูปนาคปรกนะครับ ที่พระอาจารย์พระครูสุตตะสุทธิธรรมนะครับ ถวายมานะครับ ไปประดิษฐานไว้ที่ อนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นะครับ คณะช่างกำลังเตรียมอยู่นะครับ
เอาเสามันไปบ่ล่ะเอาลักมันไปบ่ อันรถเฮาไปใส่บ่ล่ะแต่ โอ้ยจะมันบ่เป็นว่ะโอ้ยมันก็ปูนบ่ล่ะโต้น่ะ
ครับคณะช่างนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ เพื่อจะให้ยกขึ้นด้วยความปลอดภัยนะครับ กำลังวางแผนนะครับว่าจะ ยกแบบไหนนะครับ
ได้บ่ ได้แล้วบ่
กำลังนำเชือกมาใหม่นะครับ มันถืออยู่บ่ใส่หมวดโปอยู่นี่ เอ้า หมวดรูปภาพ ช่างกำลัง หาวิธีนะครับที่จะยกขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยัง
เอาเชือกอยู่ แผนกท่วงได้ครับปูบ่ได้เราต้องท่วงซะก่อน
เคลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนตัวแล้วนะครับเนี่ย
องค์พระวัด สูง3 เมตร 3 เซน
โอ้ ยกละเด้อนะครับเคลื่อนละตัวละเด้อนะครับ พระพุทธรูปนาคปกนะครับล่องลอย ไปบนอากาศแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มาวางไว้ด้านนอกก่อนนะครับก็จะใช้เชือกรัดนะครับ ลำบากนะครับครูบาอาจารย์เพราะว่าชุดแต่งตัวของพระนะครับ ไม่ค่อยเหมาะแก่การ ทำงานนะครับ อาจารย์พระครูสุตตสุทธิธรรมนะครับ แห่งวัดป่าประชาสามัคคีนะครับอำเภอโพนสวรรค์ ถวายพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับ เดชพระคุณหลวงตาก็เลยปรารภนะครับอยากจะทำอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำพระพุทธรูปนาคปรกนี้ไปเป็นพระประธานนะครับ อยู่ในวัดพระนาคองค์แสนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนาคปกนะครับ บกวักเราลงมาเนี่ยเนาะ ลงมาซะลงมาซะบ่
เกิดลงมาเนี่ยน่ะ
ถ่ายแล้วบ่งามให้บ่งามให้ถ่ายรูปมันลงมาซะ
ลงมาลงมาอย่าไปนั่งอยู่หัน
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ล่องลอยขึ้นบนอากาศแล้วนะครับ จะนำไปประดิษฐานไว้บน รถหกล้อนะครับ ของพ่อคำไมยัดโยกนะครับ
ทางนี้ทางถ่ายรูปครับ
ชย สุชยมังคะเรอปาราชิตาปันลังเกสีเส ปัทวิโป อาเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ทติสุนาคาตาสุมังคาราสุปภาตาสุโห ติตาสุขโน สุโม โต จะสุยิทังบรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานารพันตาเต ปทา กิเน ครูบาอาจารย์นิมนต์ตั้งแถวได้เลยนะครับ เดินเป็นสี่แถวก็ได้นะครับตั้งสี่แถวนะครับ
เด้อนะครับ ต่อไปก็จะได้อัญเชิญ
ผู้ที่มีพานพุ่มดอกไม้นะครับออกด้านหน้าแล้วก็
นำไปประดิษฐานนะครับไว้ที่
ยก
อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าและก็แม่ชีแม่ขาว นะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ญาติโยมเด้อเดินเป็นขบวนสวยๆเด้อ จะได้ถ่ายภาพมาก็จะได้เกิดความ
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ
งดงามเหมือน นิมนต์เจริญพรเด้อ
ตั้งขบวน อัญเชิญพระพุทธรูปนะครับ
เอายังต่อเด้อ
เพื่อนำไปประดิษฐาน ใส่ละมือกล้องผมเนาะ มาถ่ายรูปแม่
ตัวแทนในที่ยังไงตัวแทนพ่อไม่ออกในสินะ
ไป
เอามาตั้งแถวอีพี่หล่นเนาะ แต่เฮายางตรง แต่รถจะเลี้ยว ห้วยอัน
ห้ามบังกล้องเด้อ